มา วันนี้เราจะมาหยอดเห็บ กำจัดเห็บ แบบง่ายง่าย คุณแม่ คุณแม่มาไกลๆ นี่ นี่ แนม แนม นี่เขาเอิ้นว่าบักเห็บค่ะ นี่ โอดโปดแบบนี้ เพีย เห็นบ่ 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 มาจากไหนไม่รู้ มาจากไหนไม่สำคัญ นี่เห็นบ่ อุ้ย แม่วิธีการ ยาหยอดค่ะ ง่ายๆ ประหยัด โว้ย บักอันนี้กัดนะคะ ถ้าอะไรจะเป็นน้ำแบบนี้นะคะ เป็นน้ำใสๆ แบบนี้คุณแม่จ๋าได้มาค่ะ นะคะ เลือกตามน้ำหนัก แม่ตัด ปึ๊ดปึ๊ด นี่ ตัดแบบนี้ ปึ๊ด นี่ แล้วแม่หยอดตรงนี้ตรงเดียว ห้ามหยอดตรงอื่น เพราะมันเลียถึง แม่หยอดหลังคอ ยาหยดเนาะ หยอดตรงไปเลยค่ะ อุ้ยมันไม่โดนตัวมันล่ะลูก มันจะตายไหม มันตายค่ะ ตัวยามันจะซึมไปในผิวหนังนะคะ ไปกับน้ำมันเคลือบผิวค่ะแม่ นี่ อุ้ย มึงอย่าดิ้น อย่าดิ้น หยอดลงไปให้หมดหลอดเลยนะคะ หนึ่งหลอดต่อหนึ่งตัว คุมเห็บ ไม่ให้เห็บมาขึ้น ไม่ให้หมัดมาขึ้นตัวหมาได้ 1 เดือน ถ้ามีเห็บหมัดอยู่แบบนี้ แม่คอยดูพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะพามาดูใหม่ มันจะลีบค่ะ ตัวเนี้ยมันจะลีบลงนะคะ นี่ อ่ะ ไอตัวนั้นก็มี ทำเหมือนกันค่ะแม่ เอามาหนึ่งหลอด หนึ่งตัวต่อหนึ่งหลอดจ้ะ อ้าว ใช้ได้ทุกสายพันธุ์นะคะ เลือกตามน้ำหนักตัวค่ะ นี่ ตัวนี้สำหรับน้องหมา น้ำหนัก 10 ถึง 20 กิโลค่ะ นี่ ตัดแบบนี้ค่ะแม่ ไป อีหนูมาใกล้ๆ อู้ย นี่เห็นบ่ เห็นบ่ โอดโปดอยู่ เพีย ยา อ้าว หยอด โอ้ย ตัวนี้ยา อย่าดิ้น อย่าดิ้น นี่ หยอดลงไปจุดเดียวค่ะแม่ จุดเดียวค่ะ เดี๋ยวตัวยามันจะไปทั่วๆ เองนะคะ อ้าว นี่แค่นี้ค่ะ แม้จะอาบน้ำให้ตัวยาก็ยังคงประสิทธิภาพอยู่นะคะ ไม่ต้องกลัวว่า อุ๊ย หยอดวันนี้พรุ่งนี้อาบน้ำ ยาจะหายไหม ไม่หายค่ะนะคะ เรียบร้อยค่ะคุณแม่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ใครอยากได้วิธีกำจัดเห็บหมัดและป้องกันเห็บหมัดแบบง่ายๆ นะคะ ทักหาหมอมอได้เลยนะคะ อ้าว ไปแล้วนะคะ ทักได้เลยจ้า มีพร้อมส่งจ้ะแม่ ไปจ้ะ